เอ้ากาฟิว มานั่งไอ้ข้าวเมาอยู่แหละ ฮะ กาฟิวมานั่งไอ้ข้าวเมาอยู่นี่ นั่งเอ็ดตาข้าวเมาเอ้ยเป็นตานกเข้าแมวเท ฮะ เป็นตานกเข้าแมวเท สามเกอสามเกอ โอ้เซเว่นเอาแย่งกันกินเอาแย่งกันกินเซเว่นกับ วิน เซเว่นกับวินมาใส่ <laughs> วันนี้ฟ้าวกินฟ้าวกินเซเว่นมา <laughs> ฟ้าวกินฟ้าวกิน มันสิเบิดมันสิเบิด ฟ้าวกินฟ้าวกิน กับฟิวบ่สนใจผู้ใดแล้วนางตาขมเมาอยู่นี่ นั่น
บ่ซื่นบ่บานเนี่ย
เออบ่หาบ่แล่นนะหมู่ได้
หน้าคือหักแท้
ใส่เบิ่งหน้าหนูใส่เบิ่งหน้าหนู โอ้ยหน้าอีกขมเมาอยู่บาดนี้ หน้าหักแซงงับอยู่บาดนี้โอ้ย โอ้ยหน้าตาเบิ่งหน้าตาเบิ่งหน้าตา แซงงับอยู่ มาแล้ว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  วินมาแล้ววินมาแล้ว วิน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 เอามาส้นแห้งแท้เด้ดิ ส้นกล้องคนแห้งได้ดิหัน โอ้ยมักความรุนแรง พูดเบิ่งหนังไตเขาเมาอยู่ <laughs> ตกใจตกใจ โอ้ยเหลียวมกคุณมกผีอยู่ ปนกข้าวแมว
มันบ่ลืมง่าย ถือไม้อัดว่างได้ขวดน้ำนี้เตย
โอ้ ย
เมียว
<laughs> ไปที่เข้าห้องไปที่เข้าห้องละ ที่เข้าห้องวิ่งเข้าห้องละไปวิ่งเข้าห้องเลยล่ะ แล้ววิ่งเข้าห้องละ เอานี่ก็ยางวาดไปโอ้มันส้นขาคนแห้งแท้ ฮะคือส้นแห้งแท้ คือส้นขาคนแห้งแท้ <laughs> ยางส้นตึมส้นตึมเอาได้ดีนี่ฮัน โอ้ย